สวัสดีค่ะ ทักทายช่วงบ่ายๆของวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว พอทำเสร็จก็น่าจะ กว้างกว้างมาก แล้วก็น่าจะ สามารถรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรต่อนะคะ อันนี้ก็ไถให้หน้าดินเขาโชว์ตัวขึ้นมาหน่อยว่าเออหน้าดินเขาเป็นลักษณะยังไงนะคะ เพราะมีแต่หญ้าปกคลุมมานานมาก ไม่ค่อยได้ พัฒนาปรับปรุงอะไรเลย พอทำเสร็จก็จะรู้เลยแหละว่าเราต้องการที่จะใช้ดินตัวเนี้ย เพื่อประโยชน์อะไรบ้าง ปลูกพืชชนิดไหนได้บ้างนะคะ ซึ่งพอ ไถ กลบหน้าดินใหม่แล้วก็ พังขอบคันนาออก ดูดินแล้วสวยมาก เนี่ยค่ะ บรรยากาศของบ่ายนี้ นะคะ ที่มีพุ่มไม้อยู่ตรงข้างหน้านะคะ ที่เป็นกอหญ้าสูงๆนี่คือหญ้าเนเปียนะคะ เอาไว้เลี้ยงสัตว์นะคะ พวกวัวพวกควายอะค่ะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นสระน้ำเป็นบ่อปลานะคะ เป็นบ่อเก็บน้ำใช้ในการเกษตรนะคะ การทำไร่นาเนี่ยก็น้ำเนี่ยจะเป็นอะไรที่สำคัญมาก ดังนั้นเราต้อง เช็คดูหน้าดินเราให้ดีแล้วก็ พยายามกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุด นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันเป็นพื้นดินที่มีหินเยอะเป็นเป็นลักษณะดินทราย ที่มีพวกหิน หินดานนะคะเยอะก็เลยคิดว่าจะยังคง ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ก่อน แต่อันนี้ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงต่อนะคะ อืมเนี่ยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ให้ชมเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะ
ออกก็บ่มีหม้องกั้นน้ำเนาะ